สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐนิชา พุทธา อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสามเลขที่สามตอนขอค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายพสิษฐ์ นาคทองครับ เลขที่ห้าตอนขอชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสามครับ
ดิฉันนางสาวอารยาพงษ์นาคชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสามเลขที่สองตอนกค่ะ วิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชา ไอ สามศูนย์สองศูนย์สอง การสื่อสารและการนำเสนอค่ะ เสนออาจารย์กนกลักษณ์ชินศรีค่ะ
จัดทำขึ้นเพื่อสำรวจความพึงพอใจของผู้ใช้บริการห้องสมุดโรงเรียนสระบุรีวิทยาคมค่ะ
ในปัจจุบันห้องสมุดในประเทศไทยได้รับการพัฒนาและขยายการให้บริการแก่ประชาชนอย่างแพร่หลาย ประชาชนสามารถเข้าใช้บริการได้อย่างทั่วถึง จะเห็นได้ว่าเราพบเห็นห้องสมุดได้ทั่วไปในทุกสถานที่ราชการ แต่จำนวนประชากรผู้เข้าใช้บริการห้องสมุดมีจำนวนน้อยในแทบทุกพื้นที่ แสดงให้เห็นว่าประชากรคนไทยส่วนใหญ่ไม่ตระหนักถึงประโยชน์ในการเข้าใช้บริการห้องสมุด ให้ความสำคัญกับการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเองน้อย และสนใจในการอ่านหนังสือน้อยเช่นกัน ด้วยเหตุนี้ผู้ศึกษาค้นคว้าจึงได้สนใจและต้องการจะศึกษาเกี่ยวกับความพึงพอใจของผู้ใช้บริการห้องสมุดโรงเรียนสระบุรีวิทยาคม ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อทราบถึงระดับความพึงพอใจในการบริการของห้องสมุดโรงเรียนสระบุรีวิทยาคม เพื่อให้นักเรียนสนใจอยากเข้าใช้บริการของห้องสมุดมากขึ้น และให้นักเรียนสนใจในการอ่านหนังสือมากขึ้น
ช่วงสาระน่ารู้
ภาษาไทยพาเพลินกับพี่ไทยเองขอรับ สวัสดีขอรับ
สวัสดีครับพี่ไทย
สวัสดีค่ะพี่ไทย พวกเรามาหาพี่ไทยวันนี้ จะให้พี่ไทยพาพวกเราไปใช้ห้องสมุดค่ะ
ใช่ครับ ห้องสมุดมีหนังสือและความรู้อยู่เยอะแยะ พวกเราก็เลยอยากรู้จักห้องสมุดมากขึ้นครับพี่ไทย
ถูกแล้วขอรับจุก ห้องสมุดเป็นที่รวบรวมวัสดุเพื่อการศึกษาค้นคว้าประเภทต่างๆ ทั้งที่ให้ความรู้และความบันเทิง ห้องสมุดจะมีการจัดสื่อต่างๆ อย่างเป็นระบบด้วยนะขอรับน้องๆ และถ้าน้องๆไปห้องสมุด น้องๆก็ต้องเจอกับบรรณารักษ์และเจ้าหน้าที่ในห้องสมุด ซึ่งเป็นผู้ดูแลและให้บริการแก่ผู้ใช้ห้องสมุดด้วยขอรับ
แล้วในห้องสมุดมีสื่ออะไรบ้างล่ะคะพี่ไทย
สื่อที่อยู่ในห้องสมุดได้แก่ วัสดุตีพิมพ์ และโสตทัศนวัสดุขอรับเปีย วัสดุตีพิมพ์ก็อย่างเช่น หนังสือ หนังสือพิมพ์ วารสาร และจุลสารขอรับ ส่วนโสตทัศนวัสดุก็เป็นวัสดุเพื่อการศึกษาค้นคว้าประเภทดูหรือฟัง อย่างเช่นแผนภูมิ คอมพิวเตอร์ แผนที่ แผ่นซีดี หรือรูปภาพก็เป็นโสตทัศนวัสดุนะขอรับน้องๆ
พี่ไทยครับ จุกอยากจะรู้จังว่าการจัดหนังสือตามระบบทศนิยมดิวอี้เป็นแบบไหนล่ะครับ
พี่ไทยจะบอกจุกก่อนว่าการจัดหมู่หนังสือคือการจัดหนังสือที่มีเนื้อเรื่อง หรือแบบการประพันธ์ที่คล้ายคลึงกันไว้ด้วยกันโดยกำหนดสัญลักษณ์แทนขอรับ และถ้าจัดหนังสือระบบทศนิยมดิวอี้ตามระบบสากลนิยมก็จะแบ่งเป็นสิบหมู่ดังนี้ ศูนย์ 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 หมวดความรู้ทั่วไป หนึ่งศูนย์ศูนย์ หมวดปรัชญาจิตวิทยาขอรับ สองศูนย์ศูนย์ หมวดศาสนา สามศูนย์ศูนย์ คือหมวดของพี่รูลู่ก็หมวดสังคมไงขอรับ สี่ศูนย์ศูนย์ หมวดภาษาขอรับน้องๆ ห้าศูนย์ศูนย์ หมวดของพี่ทรายบอย หมวดวิทยาศาสตร์ หกศูนย์ศูนย์ หมวดเทคโนโลยี เจ็ดศูนย์ศูนย์ หมวดศิลปะ หมวดนี้พี่อโรมี่เชี่ยวชาญดีเลยขอรับ แปดศูนย์ศูนย์ หมวดวรรณคดี เก้าศูนย์ศูนย์ หมวดภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ขอรับน้องๆ อย่างนี้ทั้งจุก เปีย และน้องๆ ก็หาหนังสือในห้องสมุดได้ถูกต้องแล้วนะขอรับ
ขอบคุณค่ะพี่ไทย
ขอบคุณครับพี่ไทย
ถ้าอย่างนั้นพี่ไทยว่าเราไปห้องสมุดด้วยกันเลยดีกว่าขอรับ สวัสดีขอรับน้องๆ
สวัสดีค่ะทุกๆคน
สวัสดีครับทุกๆคน
วิธีการใช้ห้องสมุดและมารยาทในการเข้าใช้ห้องสมุด
ภาษาไทยพาเพลินกับพี่ไทยเองขอรับ สวัสดีขอรับน้องๆ พี่ไทยกับกระดานวิเศษจะพาน้องๆเข้าห้องสมุดด้วยกันนะขอรับ ถ้าน้องๆอยากค้นหาหนังสือที่ต้องการในห้องสมุดให้ได้เร็วๆ น้องๆฟังพี่ไทยนะขอรับ น้องๆต้องค้นจากคอมพิวเตอร์หรือค้นจากบัตรรายการขอรับ บัตรรายการก็คือบัตรที่บันทึกรายการต่างๆที่สำคัญของหนังสือไว้ เช่น ชื่อผู้แต่ง ชื่อหนังสือ สำนักพิมพ์ เลขเรียกหนังสือ น้องๆขอรับ เลขเรียกหนังสือที่ปรากฏอยู่บนบัตรรายการ จะทำให้เราสามารถหาหนังสือได้เลยทันที บัตรรายการมีสามชนิดนะขอรับ ชนิดแรกคือ บัตรผู้แต่ง ซึ่งจะมีชื่อผู้แต่งอยู่บนบรรทัดแรกของบัตร บัตรรายการชนิดที่สองคือ บัตรชื่อเรื่อง ซึ่งมีชื่อเรื่องอยู่บนบรรทัดแรกของบัตรขอรับ ส่วนชนิดที่สามคือ บัตรหัวเรื่อง ที่มีหัวเรื่องอยู่บนบรรทัดแรกของบัตรนะขอรับน้องๆ น้องๆขอรับ พี่ไทยจะให้กระดานวิเศษ เอาตัวอย่างบัตรรายการมาให้น้องๆดูนะขอรับ นี่ขอรับ บัตรรายการในบัตรมีข้อมูลของหนังสืออยู่มากมายเลยนะขอรับ หมายเลขหนึ่งนี้เราเรียกว่า เลขเรียกหนังสือนะขอรับ นี่แหละที่ทำให้น้องๆหาหนังสือที่ชั้นหนังสือได้ถูกต้อง หมายเลขสองก็คือ ชื่อผู้แต่งหรือผู้แต่งหนังสือนั่นเองขอรับน้องๆ หมายเลขสามเป็นสถานที่พิมพ์ หรือจังหวัดที่โรงพิมพ์ตั้งอยู่ น้องๆขอรับ หมายเลขสี่เป็นชื่อโรงพิมพ์นะขอรับ ส่วนหมายเลขห้าน้องๆต้องจำให้ดีนะขอรับ เพราะหมายเลขห้าคือแนวสืบค้นที่จะเป็นชื่อบัตรหัวเรื่องด้วยนะขอรับ ส่วนหมายเลขหกจะระบุปีที่พิมพ์ขอรับน้องๆ และหมายเลขเจ็ดบอกจำนวนหน้านะขอรับ น้องๆขอรับ พี่ไทยจะบอกน้องๆให้ว่าการเรียงบัตรรายการในตู้บัตรรายการนั้น จะเรียงตามลำดับตัวอักษรกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะขอรับ คราวนี้เวลาหาหนังสือ น้องๆก็จะหาได้เร็วมากขึ้นแล้วนะขอรับ น้องๆขอรับ จะเข้าไปหาหนังสือในห้องสมุดทั้งที ก็ต้องรู้จักมารยาทในการใช้ห้องสมุดด้วยนะขอรับ หนึ่ง แต่งกายสุภาพเรียบร้อยนะขอรับ สอง ไม่นำกระเป๋าหรือสิ่งของเข้าห้องสมุด สาม น้องๆต้องไม่นำอาหาร ขนมไปรับประทานในห้องสมุดด้วยนะขอรับ ข้อสี่ ไม่พูดคุยหรือส่งเสียงดังกันในห้องสมุด ห้า น้องๆหยิบหนังสือด้วยความระมัดระวังนะขอรับ หก เมื่อน้องๆใช้หนังสือเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องปฏิบัติตามระเบียบของห้องสมุดนั้นๆด้วย ข้อที่เจ็ด เมื่อลุกจากที่นั่งให้เลื่อนเก้าอี้เก็บให้เรียบร้อยด้วยนะขอรับ ข้อสุดท้ายก็คือ น้องๆต้องไม่ขีดเขียนข้อความใดๆ ลงในหนังสือของห้องสมุดเด็ดขาดนะขอรับ พบกับพี่ไทยวันนี้ นอกจากหาหนังสือในห้องสมุดเจอรวดเร็วแล้ว แถมยังมีมารยาทในการใช้ห้องสมุดอีกด้วยนะเนี่ย น้องๆที่น่ารักทุกๆคน พี่ไทยกับกระดานวิเศษ ขอตัวไปค้นหนังสือในห้องสมุดมาอ่านบ้างนะขอรับ สวัสดีขอรับ
อ่านหนังสืออะไรอยู่คะ
อ๋อ อ่านหนังสือ สารานุกรมประวัติศาสตร์ครับ
อ๋อ ชื่ออะไรอะคะ
ชื่อธีรพงษ์นวัตยาพรครับ ชื่อเล่นชื่อเอล
อยู่ห้องอะไรคะ
อยู่ห้องมห้าทับสามครับ
เอลมีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับการบริการของห้องสมุดบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าดีนะครับ มีการยืมคืนมีอะไรดี
แล้วอยากให้ห้องสมุดปรับปรุงอะไรบ้างคะ
ก็อยากให้มีการจัดหนังสือให้เป็นระเบียบครับ แล้วก็มีบริการอินเทอร์เน็ตด้วย จะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อนางสาวศิรดากิติโสภากุลค่ะ ชื่อเล่นชื่ออ้อ
อยู่ห้องอะไรคะ
มห้าทับหนึ่งค่ะ
อ้อมีความรู้สึกยังไงกับการให้บริการของห้องสมุดคะ
ก็ดีค่ะ แต่ว่าหนังสือมันแบบว่าหายากไปหน่อยค่ะ
อยากให้ห้องสมุดปรับปรุงในด้านไหนคะ
ก็อยากให้หนังสือมันแบบว่าจัดเป็นระเบียบมากกว่านี้ แล้วก็ให้แอร์มันเย็นกว่านี้
ขอบคุณค่ะ
ครับ ชื่ออะไรครับ
บอสห้องหกครับ
แป้งห้องหกค่ะ
พิมพ์ห้องหกค่ะ
โอเคครับทั้งสามคนคือผมอยากจะถามว่า รู้สึกยังไงกับการให้บริการของห้องสมุดโรงเรียนเราครับ
เออก็ดีนะครับ แต่ว่าควรมีหนังสือเข้ามาใหม่บ้างบ้างอะ
ค่ะ ก็ควรมีที่วางกระเป๋าที่เป็นระเบียบมากขึ้นค่ะ
ก็ก็ดีค่ะ แต่ว่าแอร์มันร้อนไปหน่อยอะค่ะ
โอเคครับ แล้วถ้าเกิดเราจะให้คะแนนกับห้องสมุดของโรงเรียนเรานี่จะให้คะแนนยังไงบ้างครับ มีมากปานกลางแล้วก็ปรับปรุงครับ
เอาปานกลางครับ
ปานกลางค่ะ
ปานกลางค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันคะ
ชื่อแพลวค่ะ
แพรตีค่ะ
แบมค่ะ
ทุกทั้งสามคนมีความรู้สึกไงกับการให้บริการของห้องสมุดคะ
รู้สึกมันรู้สึกก็ดีนะคะ แต่หนังสือน้อยไปหน่อย
ปานกลางอะค่ะ ไม่ค่อยมีอะไรมาก
เฉยๆอ่ะ ไม่มีหนังสือการ์ตูนให้อ่านเยอะๆอ่ะ ไม่มีหนังสือ มีหนังสือไม่พอ มีหนังสือน้อยเกินไป อยากให้มีหนังสือเยอะกว่านี้ บางเล่มก็ไม่มีอยู่ในนี้
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ๋อชื่อเป้ห้องหกครับ
ชื่อพลอยห้องหกค่ะ
เฟิร์สห้องหกค่ะ
โอเคครับทั้งสามคนผมอยากจะถามครับว่า รู้สึกยังไงกับการให้บริการของห้องสมุดโรงเรียนเราครับ
ก็ดีครับแต่รู้สึกว่าหนังสือยังไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่ ครับ
โอเคครับ
อ๋อก็ดีค่ะแต่ Wi-Fi น่าจะกระจายให้มันมากกว่านี้แล้วก็น่าจะให้มันแรงมากกว่านี้เวลาทำงานนะคะ
โอเคครับ
ก็ดีค่ะแต่ว่าโต๊ะที่นั่งน้อยเกินไปค่ะ
โอเคครับแล้วถ้าให้เป็นคะแนนนี่จะให้อยู่ในระดับอะไรบ้างครับมีมากปานกลางแล้วก็น้อยครับ
อ๋อสักปานกลางครับ
ปานกลางค่ะ
ปานกลางค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อปานิถาบำรุงราษฎร์ค่ะชื่อเล่นชื่อแทมค่ะ
อยู่ห้องอะไรคะ
อยู่มห้าทับหนึ่งค่ะ
แทมมีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับบริการของห้องสมุดบ้างคะ
ก็ หนังสือมันบางเล่มมันก็เก่าไปแล้วก็อยากให้ซื้อมาใหม่ๆบ้างแบบการ์ตูนใหม่ๆนิยายใหม่ๆหรือว่าหนังสือแบบพวกอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบใหม่ๆอัปเดตนิดนึง
แล้วอยากให้ห้องสมุดปรับปรุงอะไร บ้างคะ
ก็แอร์เย็นๆกว่านี้
อ๋อ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อนายพงพลเจริญพันธ์ครับ ชื่อเล่นชื่อบาสอยู่มห้าทับสามครับ
บาสมีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับการบริการของห้องสมุดบ้างคะ
ก็รู้สึกดีฮะรู้สึกสนุกเวลาที่ขึ้นมาเพราะว่ามีหนังสือเยอะแยะเลย ฮะแอร์เย็นด้วย
แล้วอยากให้ห้องสมุดปรับปรุงอะไรบ้างคะ
ก็อยากให้มีหนังสือเยอะกว่านี้หนังสือมันน้อยครับ แล้วก็แอร์แม่งร้อนชิบหายเลย เย็นหน่อยก็ดีครับ เปิดเปิดหลาย ๆ ตัวครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อกมลพรวงเหลืองค่ะห้องหนึ่งค่ะห้าทับหนึ่ง
ชื่อชนันชิดาบุญสิริเภสัชค่ะ ห้องสอง
ค่ะ ทั้งสองคนมีความคิดเห็นยังไงกับการให้บริการของห้องสมุดคะ
ก็คิดว่าอยู่ในระดับที่ดีค่ะ เพราะว่ามีหลายอย่าง <laughs> มีหนังสือให้เลือกเยอะแล้วก็หลากหลายมากค่ะ
ใช่แล้วก็มีแบบ
ค่ะ
มีตู้ยืมหนังสือใช่ไหมอัตโนมัติอ่ย่างเงี้ยไม่ต้องผ่านบรรณารักษ์แล้วก็มี
ใช
ระบบหาหนังสืออะที่ช่วยเราหาหนังสือว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนอะไร
ใช่ค่ะ แล้วก็มีบริการคอมพิวเตอร์หลายเครื่องเหมือนกันบริการอินเทอร์เน็ตฟรี
อืมให้ให้นักเรียนใช้อินเทอร์เน็ตที่นั่งก็เป็นไงคะ
ดีมากค่ะ เป็นโซฟาแล้วก็จัดวางไว้เป็นระเบียบเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต่อสิคะไม่มีอะไรถามต่อแล้วค่ะ
แล้วมีข้ออะไรที่อยากให้แก้ไขบ้างคะ
อย่างแรกคือสำหรับเขาคิดว่าเป็นแอร์ค่ะ บางทีมันก็ร้อนเกินไปน่ะมันแอร์มันคงจะอยู่สูงเกินไป อยากให้เพิ่มแอร์มากกว่านี้ค่ะ
อ๋อแล้วก็ที่นั่งเนาะ มันก็เยอะก็จริงอะแต่ว่าเด็กมันก็เยอะเหมือนกัน
ใช่
เออมันก็อยากนั่งแล้วก็
แล้วก็หนังสือสอบเตรียมเข้า
ใช่
อยากให้เพิ่มมากกว่านี้
ค่ะ แล้วหนังสือในห้องสมุดนี่หาง่ายหรือหายากคะ
หนังสือเหรอคะ หา หาง่ายนะคะ เพราะว่ามีโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่แบบสามารถคีย์ชื่อหนังสือได้เลย
แต่ว่า ในมุมมองเขาอะในทางเดียวกันก็คือมันก็ยากเหมือนกัน เพราะว่าเด็กมันไม่มีระเบียบ มันคือมันไม่ค่อยเข้มงวดเท่าไหร่ดังนั้นการที่จะคืนหนังสือบางคนก็ไม่ยืมอะก็หยิบออกไปเลยอย่างเงี้ยเออมันก็ไม่เป็นที่เป็นทางเวลาจะไปหาอย่างเงี้ยมันก็หาไม่เจออะไรเงี้ยเออ มันก็เป็นสิ่งที่โรงเรียนเราควรจะแก้ไขควรจะปลูกฝัง กฎระเบียบเข้าไปในเด็กมากขึ้น
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อไมค์ค่ะ
อยู่ห้องอะไรคะ
มห้าทับสามค่ะ
ไมค์คะไมค์คิดยังไงกับการให้บริการของห้องสมุดคะ
อืม ก็ดีนะ แต่ว่าบางทีอ่ะ แอร์ก็ไม่เปิดเงี้ยโคตรร้อนอ่ะ ร้อนมาก ร้อนที่สุด
อ๋อ
ร้อนมาก
โอเค งั้น ถ้าสมมติไมค์ ให้คะแนนกับห้องสมุดไมค์จะให้อยู่ในระดับอะไรคะ มีมากปานกลางแล้วก็ปรับปรุงค่ะ
ปานกลางค่ะ
อ๋อ โอเค ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ ปิ้นอยู่ห้องอะไรคะ ห้องสาม ปิ้นมีความคิดเห็นยังไงกับการให้บริการของห้องสมุดคะ
ก็ดีค่ะ แต่ว่าอยากให้ห้องสมุดใหญ่กว่านี้แล้วก็มีหนังสือเยอะมากกว่านี้ค่ะ
ถ้าให้เป็นคะแนนนี่จะให้อยู่ในระดับอะไรคะ
มากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อทรายค่ะมห้าทับสาม
ทรายมีความคิดเห็นยังไงกับการให้บริการของห้องสมุดคะ
ก็ดีนะแอร์เย็นดีเงียบด้วยแหละ
ถ้าให้อยู่ในระดับจะให้อยู่ในระดับอะไรคะ
ระดับมาก
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้ำตาลค่ะ
อยู่ห้องอะไรคะ
อยู่มห้าทับสามค่ะ
น้ำตาลมีความคิดเห็นยังไงกับการให้บริการของห้องสมุดคะ
ก็ดีนะคะ ก็แบบมีความสะดวกสบายอย่างเงี้ย อย่างการหาหนังสือก็แบบมีคอมไม่ให้หาได้ถูกไหมว่าแบบอยู่หมวดไหนอยู่ชั้นไหน แต่บางทีก็แบบเดินไปหาอาจจะไม่ค่อยเจอ เพราะแบบคนอาจจะไปใช้แล้วแบบไม่เก็บที่เดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าให้เป็นคะแนนนี้จะให้อยู่ในระดับอะไรคะ
เอ่อมากค่ะ ดีมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากการสอบถามนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อย คน พบว่าความพึงพอใจของผู้ใช้บริการห้องสมุดโรงเรียนสระบุรีวิทยาคม พึงพอใจมากที่สุดคือ สามารถค้นหาหนังสือบนชั้นได้ตามความต้องการ มีระดับความนิยมในระดับมาก ค่าเฉลี่ยร้อยละ ห้าสิบสี่ ซึ่งไม่สอดคล้องกับสมมติฐานการศึกษาค้นคว้าที่ตั้งไว้ว่า ผู้ใช้บริการห้องสมุดโรงเรียนสระบุรีวิทยาคม มีความพึงพอใจในการใช้บริการห้องสมุดอยู่ในระดับปานกลาง ผลการศึกษาที่ได้ในครั้งนี้เกิดประโยชน์ต่อสังคมอย่างมาก เพราะจะเป็นแนวทางในการปรับปรุงและพัฒนาบริการของห้องสมุดได้เป็นอย่างดี ทำให้มีผู้สนใจอยากเข้าใช้บริการของห้องสมุดมากขึ้น นักเรียนใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์มากขึ้น ให้ความสำคัญกับการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเองมากขึ้น และสนใจในการอ่านหนังสือมากขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงณัฐนิชาเอ้ย สวัสดีค่ะ